3 พลังฟื้นฟูผิวพอลิสต้า เซรั่มซ่อมผิวพอลิสต้าด้วยอินโนเวชันของเปปไทด์และอะซินาไมด์ผิวกระจ่างใส ครีมคอลลาเจนฟิลเลอร์ ครีมเข้มข้นใช้เพียงเล็กน้อย เพื่อริ้วรอยร่องลึกและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ เนี่ยนะคะเพียวราจะใช้เช้าเย็นนะคะ เพื่อ ฟื้นฟูผิวค่ะ ประมาณอย่างนี้นะคะ ตามด้วยครีมกันแดดนิดนึงนะคะ และแป้งพับพอลิสต้าค่ะ แป้งพับตัวนี้นะคะปกปิดบางเบานะคะ ผิวหายใจได้ค่ะทำมาจากแป้งข้าวโพดและอะโลเวราค่ะ คอยดูนะคะ ว่าแป้งปกปิดบางเบาเป็นยังไงนะคะทำไมผิวหายใจได้ และทำให้คนที่ผิวแพ้ง่ายและคนที่เป็นสิวอุดตันสามารถใช้ได้นะคะ คุมมันกันเหงื่อกันน้ำด้วยค่ะ เมื่อผิวดีนะคะ ตั้งแต่ชั้นในนะคะ จนมาถึงข้างนอกนะคะ 3 พลังนะคะ 3 พลังในการดูแลผิวของพอลิสต้าค่ะ